สวัสดีครับ พบกับผม MTA TT Channel วันนี้เราจะมาแข่ง ฟูลทีมทีมชาติไทย พบกับทีม ฝรั่งเศส เดี๋ยวไปเปลี่ยนทีมก่อน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอ้โห มาครบเลย จะรอดไหมนี่ โอ้โห ไม่ฟิตเลย เอาสุภชัยแทน สารัต ผมจะโดนถล่มไหมนี่ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เรามาดูการทีมชาติไทย พบกับทีมฝรั่งเศส จะรอดไหม ทีมชาติไทยมาในเสื้อลิเวอร์พูลวันนี้ นะครับ โอ้ สกัดไม่ได้ครับ มันชิบหายครับ โอ้โห ธิติพันธ์ส่งให้ชนะทิพย์ชนะทิพย์ไม่ได้ครับ โอ้โห จะเปิดยาด้วยทอมเบีย โอ้ โอ้โห กระเด็นเลย ธีรสิงห์ครับ สปีดครับ โอ้โห ธิติพันธ์แหวดไม่ได้ โอ้โห เล่นโคตรเร็ว เอาหลุดเลยปักโอ้โห กระเด็น อดิศร สุภชัยส่งให้ธีรศิลป์ครับธีรศิลป์ครับยิงครับ ธีรศิลป์แดงดาครับ ทีมชาติไทยขึ้นนำทีมฝรั่งเศส หนึ่งประตูต่อศูนย์ด้วยประตูธีรศิลป์แดงดา โอ้โหยันชอบ ครับโอ้โห ส่งโดยจิติพันธ์ธีรศิลป์แหวกอีกแล้วครับไปอีกแล้วครับยิงครับ โอ้โห สอนประตูต่อศูนย์ แชมป์โลกครับพบกับทีมชาติไทย ไปครับ ธีรศิลป์สปีดนะครับไปแล้วครับ สกัดได้ครับโดยอดิศรพรหมรักครับ ธีรทรโยนขึ้นไป โอ้โหธีรศิลป์จับบอลไม่ได้ อือหือ เสียบครับโอ้โห เสียบครับธีรทรเสียบไม่ได้ครับ สุภชัย สุภชัยแหวกครับสุภชัยแหวกครับครับแหวกครับแหวกครับโอ้โหชนกันเองครับโอ้โหโคตรเสียดาย ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้โห โล่งๆเข้าไปเลยใครไหมครับเมื่อกี้ โอ้โห ทิติพันธ์ครับ ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ โอ้โห ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอ้โห สปีดนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นแล้วทีมชาติไทยถล่มทีมชาติฝรั่งเศส อย่าไปคิดมากมันก็แค่เกม ซึ่งความจริงมันอาจจะเป็นไปไม่ได้ สกัดด้วยอดิศรครับอดิศรให้ธิติพันธ์ครับธิติพันธ์ส่งครับให้ครับ โอ้โห โล่งๆยิงสิครับโอ้โหธีรศิลป์แอตทริก สกัดครับโอ้โห ครับ อดิศรเปิดยาวครับหมดเวลาครึ่งแรก ทีมชาติไทยนำทีม ชาติฝรั่งเศส สี่ศูนย์ เหลือเชื่อ ครึ่งหลังฝ่ายทีมไทยเริ่มเคลียร์ก่อน ธีรทรส่งให้ชนะทิพย์ชนะทิพย์สปีดไปแล้วครับ ชนะทิพย์ครับเมสซี่เจของเราครับ เลี้ยงกลับครับครับ แล้วก็เลี้ยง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 แล้วก็ไปอีกขึ้นไปอีกครับแล้วก็ซัดด้วยขาโอ้โหไม่เข้า โอ้โห โอ้โห เสียบครับโอ้โห สุภชัยส่งให้ธีรศิลป์ธีรศิลป์มาอีกแล้วครับแล้วก็ ไม่เหลือโอ้โห นี่ครับ ใส่ชุดแมนยูคลาสสิก นี่ครับ เดี๋ยว เอาอีกแล้วครับธิติพันธ์โอ้โห เก็บครับ ชนะทีครับส่งเอา สปีดแล้วครับสปีดแล้วครับแหวงครับแล้วก็ซักโอ้โหยังยังยังได้อยู่ โอ้โห นะครับ นฤบดินทร์สี สูงโล่งๆโอ้โห เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้โหธีรศิลป์หมดสปีดแล้ว เอาสุพนัทดีกว่า สุพนัทแทน เอกนิษฐ์ แทนสุประโชค ใครต่อ เอาพี่โยงภาษา แทนอดิศร เออ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเสียบ เสียบครับ โอ้ โอ้ แล้วก็ไปครับสุ สุพนัทเหมือนตามาแล้วครับแล้วก็ ไม่เหลือครับโอ้โห สุพนัทเหมือนตา โอ้โห ดาวรุ่งครับอายุแค่สิบเจ็ดปี ขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ อนาคตใหม่ของไทย คนนี้แหละที่แทนธีรศิลป์โอ้โห ไปนะครับ โอ้โหเป็นไปได้วันนี้ ส่งนะครับโอ้โห สุภชัยให้ครับให้โอ้โหสุพนัทแหวนไม่ถึง สุภชัยเฟซซิ่งเข้าครับ เสียบด้วยครับธีรทร ไม่ไม่ใช่ธีรทร อือหือ เสียบครับเสียบครับเสียบกลับมาให้พันง่ายๆนะครับโอ้ สอง อี โอ้โห อือหือ จบเกมครับทีมชาติไทย นำทีมชาติออกฝรั่งเศส หกศูนย์ ศูนย์ประตูต่อหก ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่วยเป็นกำลังใจให้โบทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปหน้าเราจะมาทำอะไร มาลองดูกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ